EP นี้คือการเริ่มต้นเป็นแม่ค้าออนไลน์ของครูน้ำ มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร ก่อนอื่นเราก็มาดูกันว่าของที่เราซื้อมาเนี่ยที่ประตูน้ำได้อะไรมาบ้าง เห็นอีหยังก็อยากได้ไปหมดพี่น้องอยากเอามาขาย เห็นอีหยังก็งามไปเบิด ข่อยย่างจนว่าข่อยตาลายจนว่าข่อยเกือบเป็นลมอีหลีพี่น้อง คิดไปคิดมาก่อนสิเอาผ้าขึ้นมาแขวน ก็เอามาถ่ายรูปซะก่อนคือจั่งสิดี โพสต์รูปก่อน เทื่อลูกค้าเห็นเทื่อเขามักเนาะพี่น้องเนาะ พู้นน่ะ รูปที่ข่อยถ่ายงามบ่พี่น้อง ใช้ Oppo พู้นเดะ
ค่ะอยากดูเป็นเสื้อทำงานกางเกงหรือว่ากระโปรงหรือว่างานเซ็ตนะคะ งานเซ็ตหรือว่า เป็น two-tone ก็มีนะ เป็นงาน two-tone ก็มีนะคะ เป็นเสื้อทวิตเดท
ครั้งแรกมีคนดู
วิตอย่างนี้ก็มีนะคะ
8 คน
ที่แม่ค้าใส่นะ เหลือสีฟ้านะคะ
10 คน
เหลือสีฟ้านะ
12 คน ก็ไลฟ์ไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆเลยจ้า
เซตนี้ 350 นะคะ มันเป็นแยกชิ้นนะ เสื้อแล้วก็กระโปรง
ไลฟ์ไปไลฟ์มาเหลือ 2 คน
กระโปรงเป็นระบาย
1 คน ก็ไม่ท้อนะคะเป็นแม่ค้าออนไลน์ต้องพูดคนเดียวให้ได้
เป็นระบายสีขาว เป็นระบายสีขาวข้างล่างนะ
ต้องพูดคนเดียวให้เก่งค่ะ
ใครที่ยังอยู่นะ พิมพ์มาคุยกันได้นะคะ นะ เสื้อก็เหมือนกัน เสื้อสามารถใส่แยกชิ้นได้เลยนะคะ 300 บาทนะ เซ็ต
ไม่มีความสำเร็จใดสร้างเสร็จได้ภายในวันเดียว การที่เราได้ตื่นมาใช้ชีวิตในทุกๆวัน คือโอกาสที่ดีที่สุดแล้ว ทุกๆเช้าวันใหม่จะมาพร้อมกับโอกาสให้เราเริ่มต้นเสมอ EP นี้ขอเป็นแรงบันดาลใจให้กับแม่ค้าที่เพิ่งเริ่มทำเหมือนครูน้ำนะคะ สู้ๆนะคะ สู้ไปด้วยกัน สักวันมันจะเป็นวันของเรา สักวันเราต้องสำเร็จค่ะ